สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่ง รู้ให้มากขึ้นนะเราก็มาศึกษาพระคำพระเจ้าเป็นการเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องได้มีการ รู้พระคัมภีร์มากขึ้น คริสเตียนเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้พระคัมภีร์มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ รู้ให้มากขึ้นเราก็ยังอยู่ในตอนที่การทำอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มนะครับ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของการอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ที่ทรงกระทำก็คือเรื่องของการรักษาโรคที่สระน้ำอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเก้าเรื่องราวเป็นยังไงพี่น้องเรามาดูด้วยกันนะครับเรื่องราวมีอยู่ว่าหลังเทศกาลของคนยิวนะครับพระเยซูคริสต์ก็เสด็จเข้าไปในเยรูซาเล็มนะครับ ที่ เยรูซาเล็มนะครับมีริมประตูแกะในเยรูซาเล็มมีสระน้ำนะไอ้ตรงเนี้ยสระน้ำตรงเนี้ยเรียกว่าเบลซาทานะครับที่เป็นธรรมศาลาธรรมศาลาตรงนี้มีห้า ห้าหลังด้วยกันแล้วก็มีสระน้ำตรงนั้นนะแล้วก็ สระน้ำตรงเนี้ยทุกคนก็จะถือว่าเป็นเหมือนน้ำวิเศษเป็นหนึ่งน้ำแห่งการรักษาโรคนะครับงั้นคนป่วยก็จะเข้ามาผู้ไม่สบายทุกคนก็จะเข้ามามีจำนวนคนป่วยมากมายนะครับมีทั้งคนตาบอดนะครับคนง่อยคนอัมพาตนะครับแล้วก็ แต่ละคนก็ไม่สบายก็จะมาทำการรักษาที่นี่โดยการที่น้ำเมื่อเวลาน้ำขึ้นทุกคนก็จะรีบเข้าไป ลงที่สระน้ำตรงนี้นะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีคนป่วยคนหนึ่งเป็นผู้ชายป่วยมาถึงสามสิบแปดปีแล้วแล้วก็พระเยซูคริสต์ก็เสด็จเข้ามาเจอคนนี้พอดีและเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ กล่าวกับพระเยซูคริสต์ว่านะครับเขาไม่สบายเขาป่วยนะครับเวลาน้ำกระพือขึ้น เขาอยากจะลงไปในน้ำไม่มีใคร พาเขาลงไปเลยนะเวลาที่เขาจะลงไปแล้วคนก็เข้าไปเต็มสระน้ำนะครับทำให้เขาตัวเขาไม่สามารถลงไปได้ นั้นพระเยซูคริสต์ก็เลยถามเขาว่า ท่านต้องการที่จะรับการรักษาไหมนะเขาก็บอกว่าอยากจะได้รับการรักษานะครับงั้นพระเยซูคริสต์ก็พูดสั้นๆง่ายๆพูดอย่างเดียวว่ายกแคร่ของท่านแล้วเดินไปพูดแค่นี้นะครับ แล้วผู้ชายที่ไม่สบายคนนี้ถึงสามสิบแปดปี ก็ลุกขึ้นยกแคร่แล้วก็เดินไป ก็ทำได้รับการทำการรักษาตรงนั้นอัศจรรย์ตรงนั้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ คนป่วยคนนี้ก็ไปเจอคนกลุ่มคนยิวคนยิวก็เลยถามว่าท่าน รับการรักษาจากใครเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าใครนะครับนะเขาก็ไม่สามารถตอบได้ นะครับแล้วหลังจากนั้น ผู้ป่วยคนนี้ก็มาเจอพระเยซูคริสต์อีกครั้งแล้วมาเจอแล้วก็ถามว่าท่านเป็นใครพระเยซูคริสต์ก็บอกครับ คือพระเยซูนะครับงั้นเขาก็เลยกลับไปบอกกับคนยิวว่าคนที่รักษาเขาคือพระเยซู และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์มากมายนะครับทำให้คนยิวเริ่มที่ข่มเหงพระเยซูคริสต์นะครับเริ่มที่จะ ขู่และต้องการหาวิธีฆ่าพระเยซูคริสต์นะเพราะถือว่าพระเยซูคริสต์ทำผิดต่อกฎบัญญัติที่เขาตั้งไว้หลายอย่างด้วยกันนะครับนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วคนยิวก็ไปถามพระเยซูคริสต์ว่าท่านรักษา คนป่วยคนนี้ทำไมนะครับในวันที่ถูกห้ามนะครับ พระเยซูคริสต์ก็บอกว่า พระเยซูคริสต์ตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าพระบุตรทรงทำสิ่งใดข้าพเจ้าก็จะทำตามพระบิดา นี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนยิวไม่พอใจและต้องการ ทำร้ายและฆ่าพระเยซูคริสต์เจ้า คำถามมีอยู่ว่าครับพี่น้องในวันนี้คำถามมีอยู่ว่าจากเรื่องการรักษาโรคที่สระน้ำ จากที่พระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์ ให้กับชายผู้ป่วยคนนี้ทำให้คนยิวไม่พอใจและหาโอกาสฆ่าพระเยซูคริสต์เพราะอะไร นะครับหาโอกาสฆ่าพระเยซูคริสต์เพราะอะไร นะครับก็ เพราะการทำตัวเสมอพระเจ้า นะครับ ขอ เพราะฝ่าฝืนกฎวันสะบาโต ขอควายนะครับเพราะการอ้างใช้สิทธิอำนาจ งองู ถูกทุกข้อ อยากให้พี่น้องทุกท่านไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลร่วมกันตอบคำถามพระคัมภีร์ด้วยกันเมื่อท่านตอบถูกเราจะส่งของขวัญไปหาท่านให้เราร่วมสนุกด้วยกันขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ